วัตถุดิบ ตลาด และรายได้ แรกๆของการดำเนินงาน สุวรรณซื้อวัตถุดิบจากจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันซื้อจากโรงงานในกรุงเทพ โดยซื้อในนามของกลุ่มพรมทอมือ
เอาใบจาก พัฒนาอำเภอหรือจังหวัดอันนี้เอาไปรับรองยืนยันว่า กลุ่มของเราเองเนี่ยเป็นกลุ่มจริงๆนะไม่ใช่กลุ่มเถื่อนหรือทำกันเอง
อืม อืมอืม
โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางเรามีใบรับรองเอาไปยื่นเขาจะขายให้
ออกขายกลุ่มอาชีพ
เขาสนับสนุนกลุ่มสนับสนุนกลุ่ม โดยเฉพาะเขาจะรู้ว่า ชื่ออย่างเรามีรายชื่อของสมาชิกทุกๆคนเอาไปยิ่งดี เขาบอกอ๋อนี่จริงเนี่ยแล้วมีบ้านเลขที่มีที่อยู่โดยที่ว่า อยู่ในของจังหวัดนครนายกกันแล้วกันฮะเป็นใช้ได้ โดยไม่ต้องใช้ หมายถึงว่า สมาชิกที่อยู่ในหมู่โดยตรง แต่ผมเน้นไว้ว่าต้องเอาสมาชิกที่อยู่ในหมู่ของเราเองก่อนถ้าหากว่าไม่เพียงพอเราก็เอา นอกหมู่ได้
ความตรงนี้จะเห็นว่า มีการพึ่งกันระหว่างสุวรรณกับกลุ่มชาวบ้าน กล่าวคือ สุวรรณอาศัยชื่อของกลุ่มในการจัดซื้อวัสดุจากโรงงาน ส่วนชาวบ้านก็มีอาชีพเสริมจากการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม ราคาวัสดุหรือเศษพรม ตันละ 13,000 บาท หรือกิโลกรัมละ 13 บาท เมื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์พรมทอมือ หลังจากหักค่าวัสดุและค่าแรงแล้ว
เรียนได้ฮะ
จะมีกำไรประมาณร้อยละ 6 ถึง
เราพรมเนี่ยเราทำเสร็จเราก็ จะไปทำที่บ้านเราได้
7 ของราคาขาย
ทำ
ซึ่งนับว่าไม่มาก แต่สุวรรณเน้นปริมาณการขาย
ก็อยู่ได้นะฮะโดยที่ว่าหมายถึงว่าของเราเองขอให้ขายดีอย่างเดียวคือทำแล้วอย่ามากอง
อืม
คือไอ้ที่เขาบอกว่าโอ้ของเขาเองเขาไม่ขายแล้วฮะไอ้ชิ้นหนึ่งได้แค่6-7
อ่า
บาทอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ของเราเองไม่อย่างนั้นทำเท่าไหร่ก็ออกหมด
แต่หากขายปลีก จะได้กำไรประมาณร้อยละ 70ของราคาขาย
ผมอย่างเช่นรองเท้า
อืม
ภายในอ่ะเราส่ง อย่างเมื่อคืนนี้ผมก็ส่ง50 คู่ใช่ไหม
อืม
50 คู่เราส่ง30แต่จริงๆเราส่ง35แต่ลูกค้าเดิม
อืม อ่า
เราส่ง30อยู่นะ
ลดให้แล้วเราส่ง30 35นี่เขาไปขายปลีกตกเท่าไหร่
ก็ประมาณ60-70
เท่าตัวนะเท่า
ครับผมแต่เราขาย50
อืม
เราขายเองใน50
อ๋อ
ตลาดขายปลีกได้แก่บูธของส่วนราชการต่างๆ ที่จัดแสดงงานสินค้า
ของพาณิชย์
อ่าฮะ
อุตสาหกรรม แล้วก็ของ พัฒนาจังหวัดอำเภอ แล้วก็เกษตรอำเภอ ของกศน.ผมไม่ขายด้วยตนเองฮะและตัดสินใจด้วยตนเอง
อ๋อ อ่า
ว่าควรจะขายราคาเท่าไหร่แล้วก็ขายให้ได้แล้วก็ขายให้ลูกค้าติดให้ลูกค้าตามขายดีฮะ
ขายดีนะ
อย่างว่างานเขื่อนคลองขดานของเราเองเนี่ย
อ่า
วันหนึ่งว่าขายไม่ดีไม่ดีผมก็ได้ 6,000 7,000
โอ้
นะครับได้ 6,000 7,000 บาท
1,000 7,000
ฮะ วันละนะ
อืมตอนนี้ก็
ถ้าหากว่าวันไหนที่ว่าวันนี้วันสุดท้ายก็หมื่นฝ่า หมื่นฝ่า
หมื่นกว่า
คือผลิตภัณฑ์ของคำว่าพรมเอนกประสงค์เนี่ยคือเราจะมี ครั้งแต่ก่อนผมทำประมาณแล้วทัก เกือบ20กว่าชนิด
อืม
คือทุกคนที่เดินเข้ามาเนี่ย100 คน80แวะ20เดินออก
ตลาดของพรมเอนกประสงค์มีทั้งการขายปลีกและขายส่ง ช่องทางที่สำคัญในการขยายตลาด คือการออกบูธแสดงสินค้า พร้อมกับแจกนามบัตรให้ลูกค้าสามารถติดต่อโดยตรง และการแสดงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ไทยตำบล .com และเว็บไซต์อื่นๆของจังหวัดนครนายก นอกจากตลาดภายในประเทศ ตลาดต่างประเทศที่สุวรรณมีโอกาสไปออกบูธแสดงสินค้า ได้แก่ลาว และกัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำกว่าไทย สุวรรณปรับราคาให้ต่ำลง
ค่าเงินเขาถูกแต่เราก็ต้องลดปริมาณให้ถูกลง
อืม
นะครับเช่นว่าของเราเองขายอยู่
อ่าฮะ
50เราขาย 30 ฮะเราขายลด30เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่ารถ
อ๋อถ้าไปขายนั่นเราก็
ค่าที่พักฟรีเพราะของกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้จ่าย
ขอฟรีนะ อืมอืม
ฮะเป็นผู้จ่ายให้ทั้งหมด
อืม
วันหนึ่งขายได้ประมาณ หลายแสนเรียวเหมือนกันนะ
อืม ของเขมรเนี่ย
ครับถ้าของเขมรหลายก็หลายแสนเรียว ก็ไปอยู่ไปขายมา ไปกลับมัน4 วันแต่ขายของ2 วันก็ได้มาประมาณ800,000เรียวใช่ไหม
แสนเรียวคิดเป็นเงินไทยประมาณ
ก็ประมาณ ไม่ถึง40,000ก็ถือว่าดีนะฮะ
ใช้ได้
เพราะขายของใช้เวลาแค่4-8 ชั่วโมง
อืม
2 วันขายของแค่8 ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าช่วงตั้งแต่9 โมงไปถึง17-18 นาฬิกานี่จะไม่มีคนเลยฮะ
อืม
คนจะมา10 17 17 18 19นี่คนเขาจะเริ่มมีแล้วแน่น
อืม
ขายของประมาณ3 ชั่วโมงนี่จะหมดที่โชว์แล้ว
การได้ร่วมแสดงสินค้าตามงานต่างๆ นอกจากจะเป็นการขยายตลาดแล้ว ยังเป็นโอกาสของสุวรรณ ในการศึกษางานของรายอื่น เพื่อนำมาพัฒนางานของตน
ไปขายของตรงใดก็แล้วแต่ ผมจะเดินตลาด
อืม
จะเดินตลาดเลยแฟนผมจะมีหน้าที่ขายก็ขายไปผมจะดูหมดเลย
อ่า
3-4 พันบูธเนี่ยจะดูหมดกลับมาแล้วต้องมานั่งพอกลับมาปุ๊บผมจะต้องมานั่งเอากระดาษ
ดู ดู อ่า
มาขีดมาเขียนเลยว่าแนวนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำแล้วต้องเป็นอย่างนี้ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เหมือนเขาถ้าหากว่าเหมือนเขาเหมือนกับก๊อป
อืม
เราไม่เอา